โอเค ก็ ครับแล้วเดี๋ยวไปดูมุมภาพกันระหว่าง GoPro Hero เจ็ด Black กับเจ้า Osmo Pocket เนี่ยตัวไหนจะทำออกมาได้ดีมากกว่ากัน รวมไปถึงเสียงที่ได้ด้วยนะครับผมและระบบกันสั่นที่มีมาให้ทั้งสองตัวด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการสั่นที่ได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็ ไปดูกันนะครับว่าตัวไหนครับ ลงบันไดกันเลยครับผม นี่ผมวิ่งลงบันไดแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็จะเป็นการ test ถ่ายเซลฟี่โหมดนะครับผมก็คือเรา หันกล้องมาถ่ายตัวเองดูนะครับดูมุมภาพกันระหว่าง GoPro Hero เจ็ด Black กับเจ้า Osmo Pocket เนี่ยตัวไหนจะทำออกมาได้ดีมากกว่ากัน รวมไปถึงเสียงที่ได้ด้วยนะครับผมและระบบกันสั่นที่มีมาให้ทั้งสองตัวด้วยครับ ก็เดี๋ยวไปดูความแตกต่างของระหว่างทั้งสองยี่ห้อนี้กันนะครับ ก็เห็นกันทั้งหมดแล้วนะครับผมในเรื่องของการเปรียบเทียบกันระหว่างสองยี่ห้อนี้นะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกันสั่นนะครับการเซลฟี่นะครับมุมภาพที่ได้นะครับรวมไปถึงภาพนิ่งด้วยนะครับ